สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเฟิร์นนะคะ ที่เต็นท์รถทรงพลรวมยนต์สาขาสี่แยกไฟแดงหนองเสือกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เฟิร์นจะพามาดูเจ้าตัวนี้เลยค่ะ isuzu d-max All New Hilander นะคะ ปี สองพันสิบสอง ตัวนี้เจ้าตัวนี้ สี่ ประตูนะคะ มาค่ะ เราจะมาพามาดูเริ่มแรกกันเลยนะคะ จะพามาดูไฟตารถเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ไฟตาเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้นะคะกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมค่ะ สัญลักษณ์ Isuzu จะเป็นโครเมียมนะคะ ไปจ้าเราจะพาไปดูภายนอกและภายในตัวรถกันเลยนะคะ ไปที่ล้ออันดับแรกเลยค่ะ ล้อนะคะ ตัวนี้จะแต่งทรงลงล้อให้เรียบร้อยเลยนะคะ ล้อแม็กใส่ยางให้เรียบร้อย สัญลักษณ์ Highlander นะคะ อ่า เราลืมบอกกระจกไปนะคะ กระจกนะคะจะเป็นตัวนี้เลย โครเมียมนะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ในกระจกนะคะ มือจับจะเป็นโครเมียมนะคะ อ่า มือจับทั้งสี่ด้านจะเป็นโครเมียมนะคะ เรามาดูด้านหลังกันต่อเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ สัญลักษณ์ Isuzu จะเป็นแบบนี้นะคะ และก็จะมีบันไดขึ้นให้เรียบร้อยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Z นะคะ ไปค่ะ เราจะพาไปดูภายในตัวรถกันเลยนะคะ ภายในตัวรถนะคะจะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ทั้งคันนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ จะมีระบบ เอ แบ็ก ให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เซลล์ลืมบอกไป อ่า ดูหน้าจอนะคะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอสัมผัสแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ภายในสภาพเลี่ยมๆเหมือนใหม่เลยค่ะ อ่า สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ isuzu d-max All New Hilander ตัวนี้เลย ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเฟิร์นด้วยนะคะ ติดต่อสอบถามได้ด้านหน้าเลยค่ะ